Chippo193 ตอน โรงเรียนมหาเวทภาค4 ep 2 กดติดตามไว้นะ มันจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มา
อีก2 วันเราจะเริ่มทำตามแผนการแล้วนะเปิ้ล แต่เราไม่อยากทำ ทำไมต้องทำให้ทุกคนใช้ skill ไม่ได้อะและทำไมเธอต้องใช้ skill ได้คนเดียว เข้าใจผิดไปนิดหน่อยนะ การใช้เวทมนต์เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะพ่อมดแม่มดเท่านั้น ตั้งแต่แรกเลยทุกคนก็ใช้ skill ไม่ได้อยู่แล้วนี่ และที่ตอนนี้จะมาเดือดร้อนอะไรกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เธอบอกว่าเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะพ่อมดแม่มดเหรอ เธอพูดเหมือนกับว่ามีพ่อมดแม่มดอีกหลายคน เออ ใช่ ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวหรอก บนโลกใบนี้นะ มีพ่อมดแม่มดอยู่ประมาณ 2,000 คน ฮะเยอะขนาดนั้นเลย แต่ไม่เคยเห็นมีใครแสดงตัวออกมานะ พ่อมดแม่มดพวกนั้นขี้ขลาด บางคนก็อยู่เงียบๆตามป่าตามเขา บางคนก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ แต่ไม่แสดงตัวออกมาทำตัวเป็นคนธรรมดา แต่เรายอมไม่ได้ เรานี่แหละจะเป็นตัวแทนของพ่อมดแม่มดพวกนี้เอง พ่อมดแม่มดจะต้องกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม ธิดา เธอแน่ใจนะว่าที่เธอจะทำเนี่ยเป็นเพราะเรื่องอยากจะทวงสิทธิ์ของพ่อมดแม่มดจริงๆ เพราะตั้งแต่แรกเลยอะเราเห็นแต่เธอบ่นประมาณว่าอยากจะแก้แค้นเป็ด แล้วต่อมาก็บอกว่าไม่พอใจทั้งเป็ดกับเฉวง ตกลงแล้วเป้าหมายของเธอคืออะไรกันแน่ ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของเรา เตรียมตัวให้พร้อมในอีก2 วันข้างหน้าเหอะ ที่จริงแล้วธิดาคิดจะทำอะไรกันแน่นะ แต่ล่าสุดคุณลุงจากโทรศัพท์บอกว่าพวกครูโย่งกำลังไปพาพ่อแม่กลับมา ก็ไม่รู้หรอกว่าวางแผนจะทำอะไรกัน แต่ว่าเราต้องเชื่อใจครูโย่ง
เฮ้ย คุณเป็นใครจับผมมาทำไมเนี่ย แล้วที่นี่มันที่ไหน มีแต่ขยะกับหมาขี้เรื้อนเดินไปเดินมา
ที่นี่ที่ไหนไม่ต้องรู้หรอกที่ข้าจับเองมาเพราะว่าอ้ายมีเหตุผล
มีเหตุผลเหรอ เหตุผลอะไร คุณจับผิดตัวหรือเปล่าเนี่ย
เองชื่อเจษฎาหรือเปล่าล่ะ
เปล่าไม่ใช่ ผมไม่ได้ชื่อเจษฎา ผมชื่อประกอบ
เออ นั่นแหละ แปลว่าจับถูกตัวแล้ว เพราะข้าจะจับคนชื่อประกอบ
แล้วพูดชื่อเจษฎามาทำไมวะเมื่อกี้
มันเป็นเทคนิคการสืบสวนสูตรตวน
สืบสวนสอบสวนหรือเปล่า แล้วไปมีความรู้เรื่องการสืบสวนสอบสวนมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ตอนเด็กเคยใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจ แต่ไปสอบแล้วไม่ติด
สอบตำรวจยากเหรอ
เฮ้อรถที่จะขับไปสอบน่ะ มันไม่ติด
ก็เลยมาเป็นโจรสินะ
ข้าไม่ใช่โจร ข้าเป็นพลเมืองดี เอาละทีนี้ตอบคำถามมาซะ
ผมขอสิทธิ์ในการที่จะไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้น
หัวหมอเหรอ เห็นกำปั้นข้าไหม
เกือบไม่เห็นน่ะกำปั้นเล็กกว่าหูอีก
จริงเหรอวะ
ใช่ดิ หูกลางมากเลย นี่ถ้าแค่หูคงจะต้องยัดเข้าไปทั้งมือเลยมั้ง
โอ้โห ไอ้ประกอบ อย่างน้อยข้าก็มีหูเว้ย แล้วหูเองไงอยู่ไหน
โทษทีที่รอเรื่องหู อ่ะ มาคำถามเลยจะถามอะไร
ดีๆ ค่อยพูดกันง่ายหน่อย ประกอบเองใช่ไหมที่เป็นคนล้างความทรงจำของพ่อกับแม่ของเปิ้ลน่ะ
ถั่วต้ม
เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วยเอาละทำให้ความทรงจำของพ่อแม่ของเปิ้ลกลับคืนมาได้ไหม
จะว่าได้ก็ได้จะว่าไม่ได้ก็ไม่ได้
อ้าวตกลงยังไงกันแหนที่ว่าได้อะคือทำไมถึงได้
ผมก็แค่ใช้ skill ของผมเนี่ยดึงความทรงจำกลับมาแค่นั้นเอง
อ้าวก็ง่ายดีนี่หว่าแล้วทำไมถึงว่าไม่ได้
ที่บอกว่าไม่ได้นั่นก็เพราะว่าผมโดนท่านผู้ก่อตั้ง block skill ไว้อยู่
บล็อก skill
ใช่แล้วท่านผู้ก่อตั้งสามารถ block skill ได้
งั้นแปลว่าทางเดียวที่จะทำได้ก็คือต้องล้มธิดาให้ได้ก่อนสินะ
ฮะเกี่ยวอะไรกับธิดาน่ะ
อ้าวนี่เองไม่รู้เหรอว่าธิดาก็คือผู้ก่อตั้งนั่นแหละ
ตลกและท่านผู้ก่อตั้งเป็นผู้ชาย
อ้าวไม่เชื่อไม่เชื่อเองเคยเห็นตัวจริงของผู้ก่อตั้งไหมล่ะ
เคยได้ยินแต่เสียงนะเพราะว่าท่านปิดไฟตลอด
โอ้ยประกอบเองคือซื่อแท้นั่นแหละคือธิดาใช้ skill เปลี่ยนเสียง
ไม่เชื่อ
จริงๆไม่ได้โกหก
เฮ้อไม่มีทางเชื่อหรอกนั่นเด็กผู้หญิงนะ
แต่ไม่ใช่เด็กธรรมดานั่นเป็นแม่มด
อย่ามาสตรอ
อ้าวไอ้นี่นี่พูดอะไรก็ไม่เชื่อทำไงถึงจะเชื่อ
กัดลิ้นตัวเองให้ดูก่อน
งับ <laughs> เชื่อกูยัง
ฮะจริงเหรอเนี่ยที่แท้ผู้ก่อตั้งก็คือธิดา
เออ ทำไมข้าจะต้องลงทุนขนาดนี้ด้วยวะ โทรศัพท์เข้าขณะนี้สายไม่ว่างใจเย็นไอ้กล้ามกูเองจอร์ดไม่ได้โทรมาทวงนี่จอร์ดเหรอใช่เหรอเออกูเองตอนนี้ข้าไว้ใจใครไม่ได้ไว้บอกรหัสลับมาอกหักรักคุดตุ๊ดทิ้งหญิงเมินเดินตกท่อโอเคจอร์ดจริงๆด้วยว่ะว่าไงมีอะไร
รหัสลับเหรอ
ตอนนี้กูกับขาวพาพ่อแม่ของเปิ้ลกลับมาได้แล้วนะเว้ยเฮ้ยพอดีเลยข้าก็พาประกอบกลับมาได้เหมือนกันเอาละแปลว่าแผน2สำเร็จแล้วทีนี้ก็ให้ประกอบคืนความทรงจำให้กับพ่อแม่ของเปิ้ลซะอ่ะคุยกับเจ้าตัวเองเลยละกัน
ฮัลโหลนั่นใคร
ข้าชื่อจอร์ด
บอกรหัสลับมา
ไปไหนมา
3 วา 2 ศอก
ดักตีศอก
ร้องไห้แง่แง่เฮ้ยถูกต้องจอตัวจริง
พวกเองไปสร้างรหัสลับกันตอนไหนวะเฮ้ยประกอบคืนความทรงจำให้กับพ่อแม่ของเปิ้ลด่วนเลย
ผมจะทำอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อพวกคุณน่ะล้มธิดาให้ได้ซะก่อน
เงื่อนไขมีเพียงเท่านี้ใช่ไหม
ใช่เงื่อนไขมีเพียงเท่านี้แหละพอธิดาสลบปุ๊บผมก็ใช้ skill ได้เลย
แล้วรอให้เขาหลับเฉยๆไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้หลับกับสลบมันต่างกัน
โอเคโอเคทีนี้ขอคุยกับกล้ามหน่อย
เฮ้ยไม่มีอะครับ
อ้าวอะไรวะไปไหนของมันวะเอองั้นแค่นี้แหละตูดตูดตูดไงจอร์ดว่าไงบ้าง
ก็ไม่ว่าไงนะเขาขอสายคนชื่อกล้าม
เอากล้ามก็กูไง
อ้าวเฮ้ยคุณชื่อกล้ามเหรอแล้วไม่บอกผมแต่แรกวะ
ลุงโคบาน
นี่มันอะไรวะเนี่ย
หนูอยากกลับบ้าน
ร้องเพลงตุ๊กตาผีเลยเหรอ ข้อมูลที่ได้มาจากครูโย่งคือ เป็นสัตว์ประหลาดทั้งตัวแบบนี้ แปลว่ามีพลังมากขึ้น
แต่ก็โง่ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นสัตว์ประหลาดส่วนหัวด้วย ลูกโคบานวิเคราะห์จุดอ่อนเลย
วิเคราะห์จุดอ่อนนั่นของตำรวจเก๊ของลุงเป็นวิเคราะห์จุดแข็ง
อ้าวแล้วจะวิเคราะห์จุดแข็งไปทำไมอ่ะ
ก็เพื่อป้องกันอันตรายไง ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือวิเคราะห์จุดอ่อนเพื่อเพิ่มพลังโจมตี แต่ถ้าวิเคราะห์จุดแข็งก็ทำให้เราหลบได้ดียิ่งขึ้น
ลุงโคบานรู้ skill หนูหมดแล้วใช่ไหม
ใช่รู้หมดแล้ว เฮ้ยเปิดก่อนได้เปรียบ ทำให้ศัตรูเผ็ด
จงเผ็ดระดับ10
อ้าว เอ๊ะ ไม่เกิดอะไรขึ้น ต่อไปปล่อยความคมระดับ10
โอมจงขมระดับ10
ทำไมมันไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ลุงโคบานหนูว่า มันไม่มีปาก
ใครเป็นคนเลือกคู่ต่อสู้ให้เราวะเนี่ย
นี่มันแพ้ทางแบบไม่รู้ว่าจะแพ้ทางยังไงเลย
ใช้คาถาย้ายกลับกันเลยดีไหม
หนูก็ว่างั้นแหละ ลุงโคบาน
เฮ้ย เข็มดิน มันเป็นผู้ใช้ดินส้ม
เราโดนขังแล้วค่ะ
เฮ้ย แย่ละสิ การที่จะพูดคาถาย้ายกลับได้ต้องใช้พื้นที่พอประมาณ แล้วดูดิ มันใช้ skill ได้โดยที่ไม่ต้องร่ายคาถาเลย
หนูว่าเป็นเพราะว่ามันไม่มีปาก มันเรียกขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ
วิเคราะห์จุดแข็ง โอ้โห เฮ้ย นี่มัน
มันทำไมล่ะลุงโคบาน มันเรียกมาเพิ่มเรื่อยๆเลยอ่ะใช้ skill วิเคราะห์จุดแข็งแล้วเจออะไรบ้าง
จุดแข็งของมันก็คือมันใช้ skill ได้ไม่จำกัด สามารถเรียกมาเมื่อไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้
โหขี้โกงมากเลยแปลว่าพลังกายเยอะมากเลยสิ
ไม่ใช่จุดแข็งของมันไม่ใช่พลังกาย แต่มันเป็นเพราะว่าดินพวกนี้ไม่ได้เสกขึ้นมา ดินมันมีอยู่แล้ว มันแค่เปลี่ยนรูปร่างของดินเฉยๆแล้วก็เรียกขึ้นมาจากพื้นเนี่ยแหละ
แปลว่าแทบไม่ต้องใช้พลังกายเลยสิ
ใช่แล้วเพราะปกติเวลาคนอื่นใช้เวทมนต์ skill อ่ะจะเป็นการสร้างมันขึ้นมา แต่ไอตัวนี้มันไม่ต้องสร้างใหม่เลย มีวัตถุดิบอยู่เต็มพื้นดินอยู่แล้ว นี่แหละที่เขาบอกกันว่า skill ประเภทธรรมชาติเนี่ยโหดที่สุด เพราะว่ามีวัตถุดิบให้ใช้อยู่รอบตัวเสมอเลย
แล้วเราจะสู้ยังไงลุงโคบานมันเรียกมาอีกแล้วจะเต็มตัวเราแล้วเนี่ย
เฮ้ยน่าสงสัยนะว่าทำไมมันไม่โจมตีมาที่ตัวเราเลย หรือว่า
อะไรเหรอลุงโคบาน
มันจะขังเราไว้ไม่ให้หนีก่อน แล้วมันก็จะใช้ skill ใหญ่ตาม
นี้เราก็โดนเต็มๆเลยสิโอ้
โอ้โหภูเขาดิน
ทำยังไงดีหนูกลัว
ยังมีสิ่งหนึ่งที่พวกเราพอจะทำได้
บอกมาเลยค่ะ
พูดตามลุงนะ
บอกมาเลยค่ะหนูจะพูดตาม
กูขอโทษปล่อยกูไปเถอะ อย่า
ลุงโคบานเป็นไรไหม
หนักหนักมาก งั้นลุงจำเป็นจะต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะ
วิธีอะไรล่ะคะ
มันอาจจะทำให้ส้มทรมาน แต่ว่านี่ก็เป็นวิธีเดียวที่เราจะชนะได้
งั้นก็บอกมาเลยค่ะดีกว่าตายอยู่ที่นี่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ลุงใช้ skill มองจุดแข็งกับส้มมาก่อนแล้ว แล้วก็ได้รู้ว่า skill ของส้มที่จริงแข็งแกร่งมาก แต่ใช้ได้แค่ครั้งเดียว
อย่ามัวแต่พูดหนูหนัก
เออได้เลย ส้ม เรียก skill เผ็ดเลเวล10กับขมเลเวล10มา
โอ้ยลุงโคบานมันไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีปาก
ไม่ได้ให้ใช้ใส่มันให้ใช้ใส่ตัวเอง เชื่อใจลุงนะ เรียกมาเลย
ค่ะเพชรเลเวล10ขมเลเวล10 โอ้ยเผ็ดขมทรมานโว้ย
นี่แหละคือพลังที่แท้จริงของ skill ส้ม เพราะขมมากๆ มันจะทำให้เราอึดขึ้น พอเผ็ดมากๆ ก็จะทำให้เราบ้าพลังโจมตีแรงขึ้น ในตอนนี้ส้มมีพลังโจมตีและพลังป้องกันแข็งแกร่งมาก หรือเรียกง่ายๆก็คือ skill Berserker บ้าคลั่ง
แต่หนูจะตายแล้ว น้ำ น้ำ อยากกินน้ำ
อัดมาเลยส้มจะได้ออกไปกินน้ำกัน
ตายซะเถอะ
โอ้โห